ในปี 1887 Heuer ได้พัฒนาระบบกลไกที่เรียกว่า Oscillating Pinion หรือเฟืองแกว่ง ซึ่งกลไกนี้จะทำให้นาฬิกาสามารถกดเริ่ม และกดหยุดได้ด้วยปุ่มปุ่มเดียว ซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันสำคัญของนาฬิกาจับเวลาที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน และระบบกลไกนี้เองได้กลายเป็นรากฐานสำคัญให้กับนาฬิกาของ Heuer ในวงการกีฬา จากนั้นในปี 1892 Heuer ได้เสียชีวิตลงด้วยอายุ 52 ปี ต่อมาในปี 1911 Heuer ได้ออกแบบนาฬิกาสำหรับติดตั้งไว้บนรถยนต์และเครื่องบิน ภายใต้สิทธิบัตร Time to Tip ที่มีเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีเพื่อแสดงเวลา มีหน้าปัดขนาดเล็กสำหรับแสดงเข็มวินาที มีเม็ดมะยมอยู่ด้านบน ทำให้ผู้ใช้งานสามารถตั้งเวลาเริ่มหยุดรีเซ็ตได้ด้วยการกดเพียงครั้งเดียว ต่อจากนั้นในปี 1914 Heuer ได้พัฒนานาฬิกาจับเวลาแบบสวมข้อมือรุ่นแรก โดยดัดแปลงมาจากนาฬิกาจับเวลาแบบพกพา